สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชม วันนี้ผมจะ พาชมวิธีการเปลี่ยนปลั๊กแบบมีกราวนะครับเขาเรียกว่าปลั๊กกราวคู่นะครับ นี่ของเก่า ใช้งานเยอะครับเสีย หลวมมั่ง ไหม้มั่งนะครับ เป็นปลั๊กแบบ สนามนะครับเป็นปลั๊กแบบม้วนเก็บได้ มันก็คือเป็นปลั๊กลักษณะเดียวตัวปลั๊กนะครับเป็นลักษณะเดียวกับปลั๊กที่ติดตามบ้านเรือนเรานะครับทุกวันนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่มีกาวแบบนี้ ขอเวลาท่านผู้ชมไม่นานนะครับ ขอขอบคุณ สำหรับการรับชม นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วนะครับสำหรับช่องดอนเสนาคำโดยส่วนมากก็จะเป็นงานด้านช่างนะครับ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับงานด้านช่างไม่ว่าจะ เกี่ยวกับงานก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมาแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้นะครับให้ ท่านผู้ชมที่อยากจะรู้นะครับเข้ามาดูมาชมกันคือ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับสายอ่อนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสาย VCT แต่ทีนี้ปลั๊กที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แบบขันน็อตนะครับปกติแล้ว มันจะเป็นแบบขันน็อตนะครับนี่คือหลวมไหมนะครับ ตัวที่เสียเราจะเปลี่ยนออกตัวใหม่ที่ได้มาก็จะเป็นยี่ห้อของช้างนะครับเป็นปลั๊กแบบกาวคู่ปลั๊กแบบนี้มันจะมีกาวคู่ กับเดี่ยวนะครับ ผมจะให้ดูนะครับรุ่นใหม่แบบนี้มันจะเป็น ไม่ใช่ขันน็อตเหมือนรุ่นที่ผมเปลี่ยนออกไปนะครับมันจะเป็นแบบว่าเราต้อง ใช้สายไฟแข็งนะครับ ที่เป็นสายเมนนะครับแหย่เข้าไปแล้วมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับเป็นสปริงนะครับข้างใน จุดนี้คือกาวครับ ที่มีขีดหยักๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าเรา ไม่มีกาวเราก็ไม่ต้องต่อนะครับอันนี้หมายถึงว่าต่อภายในบ้านต้องต่อกาวเส้นนี้นะครับจุดที่เมื่อกี้นะครับที่ผมชี้ให้ดู ที่เป็นรูปหยักๆนะครับ ถ้าไม่มี กาวไม่มีระบบสายดินถ้าต่อแบบในบ้านเราก็ไม่ต้องต่อนะครับรูมือตะกี้ ส่วนสายไฟ สลับยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าปลั๊กตัวผู้เนี่ยครับเราจะ บางทีเราก็ไม่ได้เสียบ ไว้เหมือนเดิมบางทีเสียบแต่ละครั้งมันก็อาจจะหมุนซ้ายหมุนขวาคือ ตรงนี้ต่อสายสลับได้นะครับ เนี่ยนะครับ คือไฟ AC เนี่ย มันสลับสายได้นะครับมันไม่เหมือน DC ไม่เหมือนไฟแบตเตอรี่ในรถยนต์นะครับไม่เหมือนไฟกระแสตรง เราต้องหาสายไฟที่แข็งๆนะครับมา ต่อกับสายอ่อนเนี่ยนะครับวิธีการต่อก็จะ ต่อแบบนี้ครับผมจะต่อแบบนี้ครับ แล้วก็หนีบ ทับให้มันแน่นแล้วก็พันผ้าเทปไว้ ต้องขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกรบกวนเข้ามา หากมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ในเรื่องของการต่อไฟ ถ้าสนใจอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับการต่อตู้ Consumer Unit ก็เข้ามารับชมได้ในช่อง ดอนเสนาคำนะครับ แต่ที่รูปโปรไฟล์ก็เข้าไปเลือกในหมวดของวิดีโอนะครับ ก็จะมีคลิปเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขอเชิญชมนะครับคลิป ท้ายคลิปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการ ต่อปลั๊กแล้วก็วิธีการ ต่อตู้ Consumer Unit นะครับ ของนาโน เดี๋ยวเร็วนี้นะครับ ก็จะมีคลิปของการต่อตู้ ไฟ Consumer Unit ของ Nano นะครับ 4 ช่องนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่ก็เสียบเข้าไปเลยเนี่ยนะครับ คือจุดกาวนะครับ จุดนี้ถ้าเราไม่มีกาวก็คือไม่ต้องต่อมันนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยไฟบ้านเราก็ สีน้ำตาลก็จะเข้าตำแหน่งที่เขียนว่า L นะครับ ก็คือเส้นที่มีไฟนะครับ เส้นที่เราเอาเช็คแลมไป เช็คดูแล้วมีไฟต้องเข้าในตำแหน่งที่เขียนว่า L นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น neutral เส้นที่ไม่มีไฟนะครับ ก็เข้าในตำแหน่งที่เขียนว่า N ในกรณีที่ต่อตามบ้านเรานะครับ ที่เป็นปลั๊กที่อยู่ในบ้านเรือนนะครับ แต่ปลั๊กแบบสนามแบบนี้เรากลับสลับขั้วได้ครับ ไม่เป็นไร ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับใกล้จะจบคลิปวิดีโอแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว ก็ขออวยพร ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนรบกวน กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ เพื่อจะเป็นการแบ่งปันนะครับ ท้ายนี้ผมขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ